สวัสดีครับ เพื่อนๆเจอกับ RIFAIE Exclusive อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมนะครับสามกลิ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมียารอ และก็ Aroosat Al Emarat แล้วก็ Ajwad นะครับสามกลิ่นนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีกลิ่นไหนบ้างที่เหมาะกับใคร แล้วก็เราจะใช้ในโอกาสใดบ้างนะครับ มาดูนะครับ แล้วก็กลิ่นของน้ำหอมอาหรับเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาแกะอีกกลิ่นหนึ่งยารอนะครับตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบนะครับว่าเอ่อมันกลิ่นมันยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็นี่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับยารอตัวนี้นะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะไปกันได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ แกะแกะกันเลยนะครับ ในระหว่างที่แกะนะครับก็อ่านะครับเนี่ยก็การการแพ็คแพ็กเกจของเขาก็มาดี ก็ถือว่าผมมารีวิวอ่าของยารอตัวนี้ด้วยนะครับนะครับ จะเรียกอีกอย่างนึงคือยาราก็ได้นะครับยารอก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับจะกล่องนะครับ กล่องก็โอเคนะนะครับ ธรรมดาแต่ว่าก็สวยนะครับ นี่นะครับเห็นกันนะครับ จะจะเลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราจะมารีวิวยารอกันก่อนนะครับยารออ่ามาดูขวดของมันก็นี่นะครับ เหมาะกับเขาทำมาสำหรับคุณ lady เลยนะครับคุณหนูสาวๆนะครับนะครับ เป็นสีชมพูนี่บ่งบอกถึงความน่ารักนะครับ ก็นะครับก็ทำมาอย่างดีเลย เดี๋ยวผมจะลองสเปรย์สักสักสองสเปรย์นะนะครับ เปรียบเทียบนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบสักสามนะครับนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวชิดอ่านะครับสักหนึ่งสเปรย์ก็ได้แป๊บโอเคนะโอเคนะครับอ่าของยารอนะครับกลิ่นแรกที่ออกมาเป็นกลิ่นแบบสวีทนะครับ เป็นกลิ่นหอมละมุนดอกไม้นะครับ ตัวนี้นะครับผมให้น้ำหนักไปทางผู้หญิงเลย ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงกลิ่นอาย วานิลาเบาๆนะครับ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันให้ความรู้สึกว่าเป็น สไตล์น่ารักนะครับใครที่ แนว ใสๆนะครับผมตัวนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ กลิ่นนี้นะครับ Aroosat Al Emarat นะครับเดี๋ยวผมลองสเปรย์ เมื่อกี้แย่รอไปนะผมสเปรย์ตรงนี้ก็ได้นะที่ นะครับ โอ้การฟุ้งกระจายดีมากเลย ตัวนี้จะ จะออกประมาณอ ของ Aroosat Emarat เนี่ยจะดอกไม้จะมาเลยนะครับดอกไม้ ออก จะออกเซ็กซี่นะตัวนี้เป็นแนวแบบผู้หญิงแบบ เซ็กซี่ จ๋าเลยนะตัวนี้ คล้ายๆกับไปทาง อ่าซี เพชชั่นอะไรประมาณนั้นเลย อ่ามีมีกลิ่นอายของ อ่า floral นะครับก็คือดอกไม้ เยอะเลยนะครับดอกไม้ แล้วก็มีความหวาน นะครับ ตัวนี้นะครับเซ็กซี่มากเลยนะครับฉีดไป อืมนะครับ สำหรับสาวๆที่แนวเซ็กซี่นะผมแนะนำ Aroosat Al Emarat ตัวนี้นะครับ นะครับมันมันจะมีมันทรงคล้ายๆกับ กลิ่นมันก็จะไปไปทางทาง C Passion เหมือนกันนะครับ C Passion ตัวนี้ แล้วก็ เป็นกลิ่นที่ ไป เป็นกลิ่นที่ ร้อนแรงนะตัวนี้ร้อนแรงมากเลย นะครับ ไม่กลิ่นนึงนะครับมานะครับก็ตัวนี้ก็เป็นผู้หญิงนะสองตัวนี้เป็นผู้หญิงอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ Ajwad นะครับตัวนี้นะครับ Ajwad นะครับ Ajwad ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองฉีดไปนิดนึง นะครับ อ๋อนะครับ นี่ Ajwad ตัวนี้เดี๋ยวผมแตะนิดนึงนะครับเดี๋ยวแตะสเปรย์ นะครับแป๊บนึง Ajwad นะครับ เมื่อกี้ออกไปแล้วนะ อ่า Ajwad เนี่ยตัวนี้ การรีวิวเยอะมากเลยตัวนี้จะออกเป็น อ่า มีกลิ่นของสวีทนะครับ แล้วก็ความละมุน ดอกไม้ด้วยนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้จะออกเป็นยูนิเซ็กมากกว่านะครับกลิ่นมันจะ มีความหวานจริงแต่ว่ามันจะจะมีความกลางๆหน่อยนะครับไม่ไม่ถึงกับผู้หญิงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะออกแฝงด้วยความเซ็กซี่นะครับมีความเป็นวานิลาด้วยนะครับความเป็นวานิลาแล้วก็มีกลิ่นของ อ่า มีแป้งเบาๆนะไม่เยอะนะครับตัวนี้มีมัสก์นะครับแล้วก็กลิ่นที่ ดึงดูดนะครับดึงดูดเลยตัวนี้มันมีความแนวแบบว่าผู้ชายที่ผู้ชายหรือผู้หญิงที่ออกจะออกแบบแนวแบบ หวานหวานนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นยูนิเซ็กนะครับยูนิเซ็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะดังด้วยนะครับตัวนี้ หกสิบมิลลิลิตร นะจะน้อยกว่าเพื่อนนะตัวนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นี่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับยังไงนะครับสามกลิ่นนี้นะครับถ้าใครชอบแนวไหนที่ผมรีวิวไปนะครับก็ลองไปลองไปหาซื้อได้เลยนะครับก็จะมีขายตามเพจนะครับ หรือไม่ก็เข้ามาดูใน ในลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่สำคัญนะครับ หลังจากดูรีวิวแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วผมจะมีกลิ่นไหนมาเสนอนะครับ นะครับครั้งต่อไปนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับครับวันนี้ก็ขอจากลากันเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ